สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ออกมาทงมาท้าคือเก่าจ้า พอดีอั่นแม่พริกไปหาเห็ดแล้วพ่อดมโทรมาว่าเฮอออกมาเบิ่งนา ได้ปลาน้ำแห้งเพิ่นว่าปลาน้ำแห้งหลายจุดเฮอออกมาซอย แม่พริกก็บังเอิญ กำลังได้เห็ดแต่ว่าก็มีมีหลายดอกทันได้เลาะโถเดี๋ยวเอาเห็ดเดี๋ยวเอาเห็ดไว้ก่อนโอ้ได้ เห็ดอยู่สวนยางก็เลยออกไปเบิ่ง ออกไปเบิ่งก็เอ้าเห็นออกอยู่แต่มันเป็นเห็ดดอกน้อย ก็เลยตัดสินเจอว่าโอ้มามาซอยพ่อดมเอาปลาก่อน พ่อดมว่ามันแห้งหลายจุดแล้วย่านมันเน่า ค่ะเห็ดก็เราก็ได้น้อยหนึ่งไม่ได้เลาะต่อ หน้าก็อยู่พู้นนี่ จักอยู่สิเลอ ไทได้ปลาก็จักอยู่ดอนเลอ อ๋ออยู่พุ่นล่ะพุ่นน่ะ หมกไกลๆปุ๊ อือขึ้นปลาเน่า ปลาเน่าหลายจุดอยู่จ้า เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง คือเพิ่นว่ามัน คอนหลายหม้อง พ่อ ไหน แล้วอันนี้บ่โอ้นั่นไง ว้าว นี่ไง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปลาแห้งคือเอาหยะแท้ ปลาซิวก็ได้ คุณพ่ออย่างย้างมาแล้วขึ้นแต่ปลาเหนา ไม่ได้ออกมาจอบหน้าการหาเห็ด อ้าแจ้งนี้ไหม ใช่ไหม ดู เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อจ้า โอ้ยล้างก่อน อืม นี่พอได้หมกอยู่ นี่ ข้างหน้าฮันเดสเป็นอะไรเหรอ เน่าบ่ ตอนนี้แล้วมันหนาวนะแม่ขึ้นนะ อันนี้มันมันเหย่าแล้วนะคะพอดมก็เลยไม่ได้ปล่อย เอามาเพิ่มแม่พริก อัน จัดการ ส่วนที่มันยังแข็งแรงอยู่ก็ไปปล่อยไว้ตะสะ ตอนนี้มันเหย่าแล้วคือเรามีรอด ค่ะเดี๋ยวแม่พริกแปรรูป